สวัสดีจ้าเด็กๆ อากาศร้อนๆแบบนี้ พ่อก็จะชวนทุกคนมาทำน้ำแข็งใสทานกันนะจ๊ะ และนี่ก็คือ เครื่องทำน้ำแข็งใสของพ่อเองจ้า เอาละเอาละใครอยากทานน้ำแข็งใสสีอะไร ก็บอกพ่อมาได้เลยจ้า
เย้เย้เย้
เย้เย้ ของแมวจังขอราดน้ำหวานสีชมพูกับสีฟ้า แล้วก็ใส่ bubble หลากสีค่ะ
ของคองซุนิขอราดน้ำหวานสีแดง สีฟ้า สีเขียว แล้วก็ใส่ bubble สีส้มกับสีฟ้าค่ะ
ส่วนของหนูขอราดน้ำหวานสีแดงกับสีเหลือง แล้วก็ใส่ bubble สีเขียวค่ะคุณพ่อ
ของหนูเอาสีม่วง สีเหลือง สีชมพู แล้วก็ใส่ bubble สีเหลืองกับชมพูค่ะ
ได้เลยจ้าเด็กๆ เอาละก่อนอื่นเราก็จะมาใส่น้ำแข็งกันก่อนนะจ๊ะ พ่อก็จะเปิดฝา แล้วก็นำน้ำแข็งมาเทใส่เครื่องกันเลยจ้า แล้วก็ปิดฝา ปัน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 หมุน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  นี่ได้แล้วจ้า ของหนูเมลจัง เอา bubble หลากสีนะจ๊ะ แล้วก็มาตัก bubble ใส่แก้วกันเลย เสร็จแล้วพ่อก็จะใส่น้ำแข็งใสลงไป ใส่ลงไปให้ล้นแก้วเลยนะจ๊ะ ราดน้ำหวานสีชมพูลงไป แล้วก็น้ำหวานสีฟ้าจ้า แล้วก็ราดนมข้นหวานลงไป และนี่จ้า พ่อก็จะใส่ดอกไม้ลงไปด้วยนะ วางลงไปเลย แล้วก็ปักหลอดลงไป นี่จ้า น้ำแข็งใสของหนูเมลจัง
ว้าว น่ากินมาก ๆ เลยล่ะค่ะคุณพ่อ ขอบคุณนะคะ
มาทำแก้วต่อไปกันเลย ใส่บับเบิ้ลสีเขียวลงไป แล้วก็ใส่น้ำแข็งจ้า ใส่ไปให้พูนๆเลย แล้วก็ราดน้ำหวานสีแดงลงไป ตามด้วยสีเหลืองจ้า ราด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  ใส่นมข้น ท็อปปิ้งด้วยดอกอัญชันจ้า เสร็จแล้ว มาแล้วจ้า น้ำแข็งใสของหนูจีจี้
โอ้โห คุณพ่อใส่ดอกอัญชันมาให้ด้วยเหรอคะเนี่ย น่ากินจังเลยค่ะ
เอาละมาใส่น้ำแข็งเพิ่มกันหน่อยนะจ๊ะ นี่ได้แล้ว แก้วนี้ใส่บับเบิ้ลสีส้มนะจ๊ะ แล้วก็สีฟ้า แก้วนี้ใส่สีเหลือง แล้วก็สีชมพู เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป ราดน้ำหวานสีม่วงลงไป แล้วก็สีเหลือง ตามด้วยสีชมพู ส่วนแก้วนี้ก็ราดสีแดง พ่อจะราดให้ฉ่ำๆไปเลยจ้า อีกด้านก็ใส่สีฟ้านะจ๊ะ แล้วก็สีเขียว ราดนมข้นหวานลงไป ราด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  แล้วก็ใส่ดอกไม้ วางลงไปเลย นี่เสร็จแล้วจ้า น้ำแข็งใสทั้งสองแก้ว มาแล้วจ้า น้ำแข็งใสของหนูของซูนิ แล้วก็ของหนูอีฟนะจ๊ะ
ว้าว น้ำแข็งใสของคุณพ่อ ทานแล้วคงจะสดชื่นมากๆเลยล่ะคะเนี่ย ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่อุตส่าห์ทำให้พวกเราทาน กินแล้วคงจะชื่นใจสุดๆเลยล่ะค่ะ
จ้า ถ้าอย่างนั้นก็ทานน้ำแข็งใสกันให้อร่อยนะจ้าเด็กๆ เดี๋ยวพ่อขอตัวไปทำกินเองบ้างดีกว่า
ค่ะคุณพ่อ
ฉันจะกินให้หมดแก้วเลย ลุยกันเลยจ้า เย้เย้เย้ <laughs>
เย้เย้เย้